สำหรับ Honda City ปี สองพันสิบห้า รุ่นท็อปไอ้รุ่นรองท็อป V พัทยังไม่บอกราคามาดู B ไอ เอ็ม จี หก มาดู เอ็ม จี แซด เอส ไฮไลท์เอาไว้ที่หลัง เดี๋ยวคนจะต้องตื่นเต้นเพราะว่าผมรู้เขาก่อน ลูกค้ารู้ว่าคันที่ไฮไลท์สุดโอ้โหก็นั่งเก่งแล้วราคาจะออก มาต่อด้วยคันนี้ดีกว่า เอ็ม จี แซด เอส รุ่น D พัทปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้เป็นตัวไฟหน้า Daylight เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับเป็น D พัทหน้าจอก็จะเป็นทัชสกรีนหน้าจอเป็นเหมือน G-Shock เรืองแสงแล้วเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่ สามหมื่น กิโลให้ดูข้างในข้างในให้ดูข้างในเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะ City นะผมติดไว้ก่อนนะ City ตัวปี สองพันสิบห้า นะติดไว้ก่อนนะ
ลูกค้าใหม่ฟรีดาวน์ไหมคะ
อ่าตอบที่ค้าไมค์คุณมีอ่ะ คุณก็ช่วยผมตอบหน่อยสิมาถามผมทำไมล่ะ คุณก็มีไมค์เป็นไม่ช่วยกันตอบเลย คุณแอน สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ระหว่างไลฟ์เดี๋ยวแจ็คพอตแจกทองแจกทองปั้งแจกทองแจกเข้าไป ฝาท้ายไฟฟ้าแน่นอนนะเดี๋ยวแจกทองนะครับกดไลค์กดแชร์เปิดเป็นสาธารณะนะเดี๋ยวเราจะแจกทองให้ทุกท่านเลยอย่าลืมนะเปิดเป็นสาธารณะบางคนกดไลค์กดแชร์พอแชร์เสร็จปุ๊บไม่เปิดเป็นสาธารณะ ฟาวครับให้คนที่สองที่ตอบถูกรับสิทธิ์ไป น็อตฝากระโปรงเดิมๆ เอ็ม จี แซด เอส ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวโฉมใหม่แบตเตอรี่ปีอะไรครับ รถปีอ่ารถสองปีรถสามปีเปลี่ยนแบตมาอีกลูกแล้วอ่าเปลี่ยนแบตแล้วนะครับ โอเคไฟหน้า Daylight มาชมด้านในความสวยความสดความใหม่คันนี้สีไม่เคยทำประกันชั้นหนึ่งไม่เหลือนะครับ เลขไมล์ สามหมื่นสี่พัน กิโลตัวนี้มีคำสั่งเสียงแล้วไปดูเลขไมล์ใกล้ๆหน้าจอแบบนี้คือตัว Minor Change ตัวโฉมปัจจุบันนะครับ โอเคมีเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับภายในใหม่มากใหม่มาก นะ นี่ โอ้โห โอ้โห โคตรใหม่ ล่าสุดผมเพิ่งขายไปคันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นะ ฝาท้ายไฟฟ้า ฝาท้ายไฟฟ้า ท้ายเดิมคุยกันที่ว่ารถไม่เคยทำสีนะ คุยกันที่ว่ารถไม่เคยทำสีนะ โอเค รอบคันความสวยของคันนี้ เดี๋ยวเปิดตัวราคาให้นะครับเดี๋ยวเปิดตัวราคาให้ เบาะใหม่ โคตรใหม่เลยโคตรใหม่ภาษีเต็มนะครับรถจดจดภาษีรถจดทะเบียน สองพันหนึ่ง เดือนพฤศจิกาปลายปี โอเค สำหรับราคาคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ เจ็ดแสน บาท อยากเหลือเงินสัก สามแสน บาทกลับบ้านไปเลยไม่มีปัญหาแต่ราคาเปิดตัวคันนี้ต้องจองในไลฟ์เท่านั้นราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เจ็ดแสนนะเหลือเงินสักสองแสนปลายๆนะใครอยากจองอันนี้จองได้เลยแอดมินนะคันนี้เหมือนมีคนเฝ้ามองเฝ้ารอเยอะใครสำหรับใครที่อยากได้คันนี้ต้องไวต้องไวเท่านั้น สามแสนแปดหมื่น กว่าบาทจัดไฟแนนซ์ได้ เจ็ดแสนนะจัดเต็มก็ได้จัดพอดีก็ได้จัดเหลือเงินก็ได้ฟรีประกันฟรีโอนฟรีค่าธรรมเนียมฟรีค่าจัดทุกอย่างของแถมจัดไป โปรที่หนึ่งจัดให้เลยนะครับ โอเค โอ้ย เหนื่อยเว้ย สามคัน นะ
พักกินน้ำ
สวัสดีนะครับทุกท่าน อากาศดีมากเลยเมื่อกี้กำลังจะไลฟ์ดูฝนตกเต็มไปหมดเลย อันนี้เสียงหนึ่งนะเสียงสองเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เสียงสองมันจะดังหน่อยอันนี้เสียงหนึ่ง โอเค จำไว้ให้ดีๆรถทะเบียนบางคัน คนที่เป็น เอฟ ซี เขารู้ว่า เราไลฟ์สด แล้วคำถามมันจะอยู่ในทะเบียนรถอ่า นะครับ เดี๋ยวผมแจกทองเพื่อเรียกขวัญกำลังใจก่อนสักหนึ่งรางวัล อ่าแจกทองไหนดูคำถามหน่อยสินะขอดูคำถามหน่อย คำถามหน่อย ไลฟ์ไปสามคันแจกทองหนึ่งรางวัลก่อนเลย โอเค มันจะเล่นคำถามไม่ได้เพราะมันก็โอเคเดี๋ยวนะ โอเค มา โอเค เอารางวัลนี้แล้วกัน มาแอนมาเร็ว อันนี้เก็บก่อนโพยเก็บก่อน เอานะครับสำหรับท่านใดที่พร้อมแล้วผมจะถามคำถามแรกนะครับ ถามคำถามแรก คำถามก็มีอยู่ว่า นะ คำถามแจกทองไหนทองอยู่ไหนขอทองก่อน ใครพร้อมแล้วนะก่อนที่จะเล่นเกมนะครับกดไลค์กดแชร์เปิดเป็นสาธารณะตอบถูกรับทองไปเลยเราจะเขียนชื่อคุณติดที่ทองเยาวราชชิ้นนี้นะครับสะสมได้ได้ไปเรื่อยๆสมมติมาเล่นเกมกับทุกวันเล่นไปปีหนึ่งนี่รวยเลยนะ รวยไหม
รวย
แอนอยากได้ไหมอย่างเงี้ย
อยากได้
ใครอยากได้บ้าง อันนี้ทองนะถ้าผมให้เงินคุณหนึ่งพันกับทองหนึ่งชิ้นเอาเงินหรือเอาทอง
เอาทองเอาเงินด้วย
ใช่ไหม โอ้โหนี่ก็โลภมากเลยโถ คุณก็มีไมค์นี่ปิดไมค์หรือเปิดไมค์เนี่ย
เปิดค่ะ
เปิด เออถึงว่าเสียงคำว่าทองดังเต็มหูเลยเนี่ย นะครับโอเคใครที่พร้อม เล่น